โอเคครับ ก็วันนี้มาต่อ จาก EP 138 เนาะ พอดี EP 138 เนี่ยเราคุยกันเรื่องของ ทำไมปืนมันมีระบบ ซิงเกิล มีระบบ double single ระบบเข็มพุ่ง EP 138 เราทำไปแล้วในเรื่องระบบซิงเกิลคนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าใช้ double single ดีกว่าใช้ง่ายกว่า Taurus G2C 3.1 นิ้วนะครับเนี่ย Taurus เนี่ยก็เป็นเข็มลังนะ แต่สามารถยิง double ได้เอาดิเอากับเขานะครับ Taurus G2C ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้นะครับเป็นปืน 9 มม. นะครับแต่เป็นระบบลังเข็ม แต่ถ้ายิงไม่ลั่นสามารถเหนี่ยว double อันนี้ปืนปลอดภัยผมตรวจแล้วนะครับ อันนี้เรายิงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเงียบให้ฟังนะครับ อันนี้ยิงไปแล้วนะครับหรือว่าล้างที่นี้ก็ได้ พอล้างปั๊บเนี่ยเข็มมันจะสั้นเห็นปะ จังหวะชิดกับโครงเนี่ยมันจะชิดนิดเดียวก่อนจะลั่นมันจะให้ดูนะครับ นะครับอันนี้คือยิงไกลซิงเกิลโดยดึงสไลด์อีกทีนะครับ ดูนะครับ ไกลอาจจะเห็นว่าถ่างแต่จริงๆมันชิดนะครับเนี่ยชิดนิดเดียว แล้วก็ลั่นแต่ถ้าเรายิงไปแล้วเนี่ยผมต่อเลยอันนี้เป็น double นะครับแกะดันเข้าไปแล้วติดละ double ได้ แต่ก็ไม่ใช่ double แท้เหมือน อย่างนี้ครับ ถ้าเป็นลูกโม่เนี่ยเป็น38เนี่ยเข้าเป็น double แท้ดูนะครับ เนี่ย ใช่ไหมหรือว่าง้างนกแล้วก็ยิงแต่ผมต้องจับเบาๆไว้แล้วเนี่ย เอ๊ะมันยังไงนะครับ หรืออีกตัวหนึ่ง นะก็เป็น Taurus เหมือนกันอันนี้ก็คือปืนปลอดภัยทำงานเหมือนกันเหมือน Smith M67 แต่ก็มี9มที่เป็น double แท้ก็มี นี่ปืนปลอดภัยนะครับ9มเป็น CZ นะครับเนี่ยผมจะให้ดูนะครับปืน9มเนี่ยถ้าเรา เอาแม็กตบปั๊บดึงสไลด์ปั๊บเนี่ย เขาจะตบนกง้างมาก็เป็นไกซิงเกิลนะครับดูนะครับเวลาแตะไกซิงเกิลมันจะชิดโครงเหมือน G2C มาสักพักนะครับเนี่ยโอเคชิดละทีนี้เป็นไก double แล้วครับเห็นไหม แต่ double เขาเนี่ย
แข็ง
ใช่แข็งแหละมันจะทำงานเหมือนสมิธเลย แต่ก็มีไอ้ G2C อ่ะ มันมีไก double ทำมาให้ทีนี้ก็มี FC ถามมาใน EP ที่แล้วผมก็เลยจะเปิดให้ดูแล้วกันง่ายๆเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ นี่ครับมาดูนะครับ ไก double ของ Taurus เนี่ย ทำงานคล้ายๆกับของก๊อกแต่ไม่คล้ายของก๊อกเนี่ยเราใช้สไลด์วิ่งเพื่อจะขึ้นล้างเข็ม แต่ของ Taurus เนี่ยจะมีตัวนี้ครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามชี้ให้ดู จะใช้ขาแว่นชี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะดันถอยหลัง อันนี้คือลักษณะ double เพราะว่าเวลาเขาดันถอยหลังเนี่ยเขาจะมาเกี่ยวตัวนี้ครับเนี่ยครับ เกี่ยวแล้วปล่อย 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 แต่ถ้าเป็นเข็มพุ่งอย่างก๊อกเนี่ยมันใช้วิธีการให้สไลด์วิ่ง แล้วล้างไว้แล้วยิง ถ้าคุณจะขึ้นอีกทีคุณต้องดึงสไลด์เหมือนเดิม ถ้าเป็นปืนก๊อกเนี่ยคุณต้องดึงสไลด์ถอยหลังแล้วเข็มมันจะขึ้นแล้วคุณจะยิง แล้วพอคุณยิงไปแล้วคุณจะยิง double ไม่ได้ คุณต้องดึงอีกทีหนึ่งเพื่อขึ้น แต่ของ Taurus เนี่ยเวลาคุณขึ้นเข็มครั้งแรกเนี่ย ถ้าคุณดึงสไลด์เนี่ยก็เหมือนคุณเอาตัวเนี้ย ตัวล้างเข็มเนี่ย งัดกับตัวนี้ งัดกับลิ้นตัวนี้ แต่ถ้ามันยิงไปแล้วปั๊บเนี่ย ที่คุณขึ้นค้างสไลด์กี้เนี่ยมันไม่ได้แล้ว คุณก็มาเหนี่ยวไกเอามันเหนี่ยวไกแบบเนี้ยพอเหนี่ยวไกปั๊บเนี่ยดูนะครับ มันดูยากนิดนึงเนี่ยครับพอเหนี่ยวไกปั๊บตัวนี้วิ่งถอยหลัง วิ่งเกี่ยวแล้วปล่อย พอตัวนี้วิ่งถอยหลังเนี่ย มันจะมาดึงตัวล้างเข็มตัวนี้ แล้วก็ปล่อยไปปล่อยให้ตีเนี่ยผมยิง double นะครับ โอเคนะเนี่ยคือมันจะมีระยะห่าง แต่ถ้ายิงซิงเกิลนะครับ จะชิดเห็นไหม เนี่ยครับประมาณนี้แล้วก็มีคำถามว่า แล้วเลือกอะไรดีอ่ะEP ที่แล้วก็บอกเลือกซิงเกิลก็ดีนะกระสุนหน้าตัดใหญ่แล้วก็ ความหนักแน่นความดังอะไร แต่บางคนบอกว่า ยุคหลังเนี่ยเขาเรียกว่า Wonder Knife Wonder Knife ก็คืออย่าง CZ เนี่ยบรรจุ 15 นัด ยุคหลังๆเนี่ยถึง 20 นัดเลยนะครับ20 นัด กฎหมายไทยเนี่ยให้ได้แค่ 20 นัด ถึง 20 นัดเลยเต็มปิบเลย คือมันออกแบบกระสุนมาเล็กเล็กประมาณนี้ครับนะครับ มาเล็กประมาณเนี้ย แต่ว่าจุได้ถึง 19 นัด 20 นัดนะครับ ก็เลยเป็นข้อดี แต่ถามว่าแล้ว double เดิมเนี่ยของอย่างลูกโม่เนี่ย ทำงานได้ดีไหมทำงานได้ดี เพราะว่ามีการ control ง่าย เปิดแล้วก็ใส่ปิดยิงยิง double แล้วไกซิงเกิลของพวกเนี้ย ข้อได้เปรียบของปืน double single กับ ปืนซิงเกิลเนี่ยคืออะไรรู้ไหมอย่าง 11เนี่ยเป็นปืนซิงเกิลเนี่ยอย่างตัวเนี้ย191เป็นปืนซิงเกิลล้วนเนี่ย ข้อได้เปรียบของปืนไม่ว่าจะเป็นลูกโม่หรือว่าเป็น เนี่ยอย่าง CZ เนี่ยข้อได้เปรียบคือคุณสามารถทำไกซิงเกิลให้เบาเท่าไหร่ก็ได้ คือต่ำสุดเนี่ยในวงการอาจจะเหลือสักประมาณปอนด์ครึ่ง ประมาณปอนด์ครึ่งเนี่ยคุณสามารถทำไกนี้ได้ แต่ไกซิงเกิลเนี่ยเขาไม่นิยม ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่หรือในการ เข้าไปตรวจ เจ้าที่เนี่ยเขาจะไม่ทำอย่างนี้นะเขาจะไม่ง้างนกมือเผลอไปแตะนิดเดียวถ้าคุณไกสักปอนด์กว่าเนี่ยมันเกิดอาการลั่นได้ ดังนั้นเนี่ยไกซิงเกิลของปืน double single พวกนี้หรือว่า อย่าง automatic double single เนี่ยเขามีไว้ยิงกินคะแนนยิงแข่งหรือยิงเป้าหมาย อาจจะเป็นสัตว์ที่เป็นอาหาร หรือว่ายิงเป้าหมายทำคะแนน แต่เวลาเขาใช้จริงเนี่ยเขาใช้ double เขาเหนี่ยวด้วยไก double ทีเนี้ย ก็เป็นข้อได้เปรียบถามว่าแล้วไกซิงเกิลอย่าง191เขาทำไกเบาได้ไหมได้ครับผมเคยมีเพื่อนน้องๆใช้โค้นโกขับโทฟี่อันนี้ขออนุญาตพูด เขาเบาจนขนาดว่าไม่สามารถเอามือเนี่ย แหย่เข้าไปในไกได้เลยนะเขาแหย่ปั๊บออกตูมเลยนะ คือแค่คุณเอามือเนี่ยเลื้อยเขาใช้คำว่าเลื้อยนะแค่มือคุณเลื้อยเข้าไปในไกนิดเดียวเนี่ยมันลั่นเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีแต่ไกซิงเกิลแล้วคุณไปทำไกจนเบาขนาดนั้นน่ะอันตรายมากผมแซวกันเล่นว่าปืนพิการคือพิการไปเลยนะครับ คุณไม่สามารถเอานิ้วเนี่ยล้วงเข้าไปในไกได้เลยอ่ะเลื้อยเข้าไปเมื่อไหร่มันก็ลั่นทันทีแต่ถ้าเป็น double single อย่างพวกเนี้ยอย่างพวกเนี้ยอย่างลูกโม่หรือว่า พวกเนี้ย คุณเอามือแหย่เข้าไปได้เพราะว่าไกแรกเนี่ยมันไก double ซึ่งอาจจะพอคุณทำไกซิงเกิลเบามากเนี่ยไก double คุณอาจยังเท่าเดิมอยู่หรือลดมันหน่อยนึงคุณยังปลอดภัยแล้วเวลาคุณจะกินคะแนนจริงเนี่ยคุณก็จะมีสติว่าสมมุติว่าคุณจะไป ล่าอาหารสัตว์ขนาดเล็กเนี่ยคุณก็รู้แล้วมือไม่เข้าไกลพอคุณได้เป้าหมายคุณจับศูนย์ได้ปั๊บคุณเข้าปั๊บโต๊ะคุณก็หิ้วกับข้าวกลับบ้านได้แต่ถ้าเป็น double single คุณล่าอาหารได้จริงแต่เวลาป้องกันตัวเนี่ยคุณวิ่งไม่ได้เลยนะ ถ้าคุณเป็นปืนแบบนี้นะแล้วไกคุณเบาเนี่ยคุณไม่สามารถเอามือเข้าไปไกแล้ววิ่ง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 มันก็ลั่นตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไปเรื่อยตามลายทางไปผมถึงได้แซวเล่นเพื่อนๆน้องๆเนี่ย เขามีไว้แข่งจริงๆแต่ไม่สามารถใช้ป้องกันตัวได้นะครับอันนี้เราต้องพูดกันชัดเจนตรงๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูการยิงของปืน double single พวกนี้ทั้ง4กระบอกนะครับโอเคครับ โม่3นิ้วนะครับขอดูโม่3นิ้วนะครับกับ G2C นะครับอันนั้นบรรจุไปอย่างละ5นัดนะครับ โอเคครับ ครับ โอเคครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น G2C ฝั่งขวาเนี่ยเป็น ลูกโม่3นิ้วนะครับเป็นไก double แท้นะครับ ครับผม5นัดนะครับอย่างกับ5นัด โอเคค้างสไลด์ครับเป็นไงครับ feeling ไก double หนักไหม
ใช้ได้อยู่แน่นอยู่
หนักนิดนึงเนาะ
แน่นอยู่ ตัวนี้จะหนักหน่อย
เพื่อความ ปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยเวลาพก ลูกโม่3นิ้ว5นัดนะครับตัวนี้เป็น9 ม double single คือผมไม่ตกมีครับมาดูนะครับผมทำอย่างนี้ครับ ถ้าจะลั่นก็ลั่นลงดินครับ ยิงด้วยลูกโม่ก่อนนะครับ นี่ครับ นะครับ ยิงด้วยลูกโม่ก่อนนะครับ ไก double ต้องหนักนิดนึงเป็นธรรมชาติของปืน double single ทั้งสองกระบอกนะครับอันนี้เขาเหมือนกันแต่เขาต่างกันที่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ระบบการทำงานทั้งสองอันนี้เหมือนกันเดี้ยเลยต่างกันที่ตอนที่หน้าตาและกลไกเหมือนกันและใช้งานได้ดีครับผมซ้ายคือ G2C 9 มม ฝั่งขวาคือ Smith Model 67.38 ครับผมเป็นไก double single โอเคครับเริ่มได้ เป็นไงบ้างครับพี่
อันนี้จะเบาหน่อยนี่หนักนิดนึง
เบาหน่อยอันนี้หนักนิดนึงเพราะว่าปืนเขาทำมาเพื่อป้องกันอันตรายในการปืนลั่นครับผมจะยิงนัดแรกเนี่ยด้วยไก double ก่อนนะครับด้วยมือขวา ครับแล้วก็ เป็นนัดที่สองเป็นไกซิงเกิลครับยิงที่เป้าจะดูศูนย์ครับ ลงมาที่คอแล้วก็กลับมายิงด้วยมือซ้ายนะครับ ดูที่ศูนย์เหมือนกันครับ แล้วก็ขอซ้ายทีนะครับมองไม่เห็นเป้า ครับแล้วก็ เป็นนัดที่สองเป็นไกซิงเกิลครับยิงที่เป้าจะดูศูนย์ครับ ลงมาที่คอแล้วก็กลับมายิงด้วยมือซ้ายนะครับ ดูที่ศูนย์เหมือนกันครับ แล้วก็ขอซ้ายทีนะครับมองไม่เห็นเป้า โอเคไปดูครับพี่ ยิงด้วยมือขวา ยิงด้วยมือขวาเข้าบริเวณนี้ครับ มือขวาส่วนมือซ้ายชิดหนึ่งอันหนึ่งอันนี้มันเป็นที่สมาธิเรา ที่มือซ้ายมีนัดหนึ่งเข้านี่กับอีกนัดหนึ่งเข้านี่แต่มือขวาเข้านี่ครับ พี่มอจะลองกับสมิธโมเดล6ขาเป็นอะไรพี่อ๋อปิดอย่างนั้นเหรอ เป็นเสียงลูก low recoil เป็นเสียงลูก low recoil พี่ยิงตำแหน่งไหนครับ
ตรงกลางเลย
ตรงกลางเนาะ เป็นไก double ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่
ยังอยู่ในรูปขวดครับ
นะครับ
ก็อยู่ในรูปขวด ก็ถือว่าใช้ได้ครับในการยิงที่แบบไม่ประณีตนะครับ
6 เมตร
กับSmith Model 67 ไก double single Smith Model 67 นะครับ แล้วก็มามือซ้ายครับ มือขวายิงที่ขวดครับ แล้วก็มามือซ้ายครับ เทโหกระเด็นเลยครับ ที่บอกว่าหนักอ่ะมันก็ไม่จริงทีเดียวถ้าเราเหนี่ยวไกเดี๋ยวนะครับผมเอาให้มันตรงแล้วถ้าเราเหนี่ยวไกจริงๆอ่ะเราต้อง เลยแต่อย่าลากนะถ้าคุณลากเนี่ยโอ้ยหนักอาจจะถึง14 ปอนด์แต่ยิงโดนนะครับผมยิง double นะครับ perfect ครับ โอเคครับ ก็มาสรุปนะครับว่า ไก double single เนี่ยรวมทั้ง Taurus ที่เป็น ลูกครึ่ง double single เหมือนกันแหมมันออกแบบไว้มันตอบยากแต่มีประโยชน์คือ Taurus เนี่ยเขาไว้เหนี่ยวซ้ำนะครับเวลาลูกกระสุนด้าน ไก double single วันนี้เราคุย double single เมื่อคลิปที่แล้วเราคุยซิงเกิลก็ใช้ได้ดีนะครับทีเนี้ย FC บางท่านมีงบจำกัด ก็ตัดสินใจไม่ได้จะซิงเกิลแบบ 1911 ดีไหมหรือแบบนี้ดีไหมมันตัดสินใจยากจริงนะในเอาที่รสนิยมเราเลยเอาที่เราชอบเลยแล้วถ้าฟังมากก็จะเวียนหัวครับเวียนหัวเพราะไอ้สี่กระบอกเนี่ยมันทำงานเหมือนกันนะครับทั้ง4กระบอกเนี่ยทั้ง Taurus 3 นิ้ว Taurus 85S Smith Model 67 สแตนเลส CZ75c แล้วก็ Taurus G2C เป็นโพลิเมอร์เนี่ย4อันเนี่ยถ้าเอาแค่ระบบการทำงานเนี่ยมันเป็นระบบเดียวกัน ถามว่าไก double หนักนิดนึงหนักทั้งหมดนะครับเรื่องไก double ยกเว้นตัวนี้เบากว่าเขาหน่อย ก็ไก double เขาอยู่อย่างน้อยก็ประมาณ12 ปอนด์ up หมดนะครับแล้วก็ไกซิงเกิลเนี่ยก็เบาเท่าๆกันแล้วข้อดีของปืน double single คือสามารถทำให้ไกซิงเกิลเนี่ยเบาเท่าไหร่ก็ได้เพราะเวลาชีวิตจริงเราไม่ได้ใช้ไกซิงเกิลเราใช้ไก double เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไปดูส่วนไก double เนี่ยถ้าทำเบามากๆเนี่ยเวลาวิ่งต่อสู้มันอันตรายนะครับแต่ว่าถ้ายิงกินคะแนนมันอยู่ได้นะครับส่วนนักกีฬาบางคนหรือเพื่อนๆน้องๆเขาบอกว่าเวลาผมทำซิงเกิลเป็นไกเบามากเนี่ยผมก็ใช้เฉพาะแข่งส่วนปืนป้องกันตัวจะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับเลือกที่รสนิยมเราแล้วเราจะมีความสุขผมว่าผมชอบอย่างเงี้ยผมก็มาลูบคลำของผมเชื่อไหมคุณรู้ไหมปืนเนี่ยมันไม่ได้เปื้อนอะไรเลยนะไม่ได้ตกถ้วยแกงเลยนะแต่ล้างกันที2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงทีล้าง4 ชั่วโมงนั่งล้าง4 โมงเย็นเลิก4 ทุ่มแล้วล้างวันนี้เสร็จยังไม่ได้เข้าสนามเลย อีกวันสองวันแกะมาล้างอีกมันเป็นอย่างนี้จริงทั้งที่ไม่เปื้อนอะไรนะครับอันนั้นคือความสุขที่เราได้สิ่งที่เราเลือกตามรสนิยมเราใช้เขาให้บ่อยๆแล้วเราจะคุ้นเคยกับเขาแล้วก็จะใช้งานได้สมบูรณ์แบบครับประมาณนี้ครับ